สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Line Ranger อีกเช่นเคยนะครับ แล้วในวันนี้เนี่ยเข้าเกมมาผมว่าเออสิ่งนี้หลายๆคนน่าจะเห็นไปแล้วนะนั่นก็คือทางด้านของตัว เอ็น เอฟ ที ตัวต่อไปนั่นก็คือทางด้านของ Moon ดุริยางค์นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นทางด้านของ Moon ดุริยางค์ที่ถูกรีเมคเป็น เอ็น เอฟ ที นะก็จะเป็นเอ่อ Moon Moon ธาตุมืดนะครับผมก็คือเหมือนเดิมเลยนะครับอย่างไอ้บาวโก เอ็น เอฟ ที โคนี่ เอ็น เอฟ ที อะไรพวกนั้นก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับแต่เป็นธาตุมืดนั่นเอง Moon ของเล่นนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเก่งมากน้อยสักเท่าไหร่นะสำหรับ Moon ของเล่นนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตทำการย้อนรอย Moon ดุริยางค์เอา Moon ดุริยางค์เนี่ยมาเล่นกันสักนิดนึงนะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่าจริง ๆ แล้ว Moon ดุริยางค์เนี่ยก็ยังเป็นตัวที่ดีแล้วก็ใช้ได้อยู่มากเลยนะครับแต่ก็เออเขาเรียกว่าไงมันมันก็มีตัวแทงที่ดีกว่านะครับแต่เออสำหรับสายฟรีอ่ะถ้าแบบยังไม่มีตัวแทงที่ดี ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการใส่เกียร์เอ่อฟรีครบให้กับมันแล้วนะครับคอรองเท้ากระเป๋านะครับสำหรับมูลดุริยางค์ซึ่งในวันนี้เราจะลองเอามันไปดูเอาลองเอามันไปเล่นกันนะครับว่ามันยังเล่นได้หรือเปล่านะในลีกเอ่อเพชรเอ่อผมไม่มั่นใจว่าผมอยู่ลีกเพชรอะไรนะครับซึ่งมันก็จะเป็นทางด้านของสายพลังไม้นะทุกคนสำหรับร่างปกติเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของ skill แรกนะเรามาดู skill นี่ว่ามือกองไร้เทียมทานผมสร้าง barrier ในพื้นที่สามวินาทีนะผมเพิ่มพลังป้องกันกายภาพและพลังเวทนะผมหนึ่งหมื่นแปดพัน หน่วยเป็นเวลาสิบวินาทีนะแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาทีก็คือ buff buff วิ่ง buff อมตะอะไรประมาณนั้นนะผมแล้วก็ skill นี้ผมทหารม้ายิงสลุสนะครับผมยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบแบบต่อเนื่องของพรรคพวกเจ็ดวินาทีนะผมแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับต่อเนื่องเอ่อตอนหนึ่งวิเป็นเวลาเจ็ดวินาทีก็คือแบบฮิวเลือดแบบยับยับมีทั้ง buff heal buff วิ่ง buff heal ก็คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบสุดๆมากๆนะครับผมแล้วก็ความสามารถ hyper ก็ไม่แย่นะทุกคนขัดขวางการผลิตแร่ธาตุนะครับนั่นก็คือเอ่อแร่หนืดนั่นเองสำหรับมูลยางก็เป็นตัวที่ดีอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาไปเล่นใน stage หลักให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสักนิดนึงแล้วกันซึ่งอันจริงๆอ่ะมูลยางเนี่ยสำหรับผมระยะยืนของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลไปนิดนึงนะทุกคนคือแบบเออมันแบบด้วยความที่มันเป็นตัวมูลอ่ะแล้วมันแบบกระโดดเตะอะไรของมันเนี่ยแล้วมันแบบยืนไกลมันทำให้แบบเอออาจจะไม่สามารถรับ damage ได้แบบเออดีสักนิดนึงนะทุกคนคือแบบตัวแท้งตัวแท้งถ้าแบบตัวแท้งในอุดมคติคือมันจะต้องเอาหน้าเข้าไปจุ่มเลยใช่ป่ะทุกคนแต่ไอ้มูลยางเนี่ยมันไม่ใช่นะมันจะเตะอยู่ห่างๆสักนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวปล่อยไปผมนี่ก็คือแบบบางทีมันก็ buff เนี่ยมันจะเป็นการมา buff ปุ๊บแล้วมันจะวิ่งไวนี่แล้วก็ buff อีกหนึ่งทีนะครับก็คือ buff หน้าหน้าป้อมนะครับแล้วก็ buff พื้นที่หนึ่งทีเห็นไหมท่านผู้ชมดูมันเอ่อยืนเตะโอ้โหแล้วก็ โดนบอส skill ทีเดียวตายนะครับคือจริงๆมูลยังมันมันก็ตัวมันเก่าแล้วครับเพราะว่ามันออกมานานมากๆแล้วนะครับนี่ก็คือความสามารถของมันการฮิวการฮิวการบงการ buff อะไรก็ตามนี้เลยนะครับผมอึ๊บอืมเรียบร้อยโดนบอสฟาด ซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าเออทางด้านของ Moon ของเล่นของเราเนี่ยถ้าเป็นร่าง เอ็น เอฟ ที แล้วมันจะเก่งมันจะตึงมันจะอะไรขนาดไหนนะครับก็ต้องรอดู skill อีกหนึ่งทีทุกคนโอ้ยแต่ไม่ไหวไม่ไหว buff อมตะไปก่อนนี่แล้วก็เอาจริงๆเอฟเฟกต์ของตัวมันอะไรก็ค่อนข้างที่จะเท่นะทุกคนเรียบร้อยแพ้ <laughs> คือไม่ไหวครับเอ่ออันนี้ก็รีวิวเป็นแค่ทางด้านของเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะทุกคนถ้าใครคิดที่จะปั้นเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าตัวมันเก่ามากแล้วเดี๋ยวรอไปสุ่มเอาไอตัว เอ็น เอฟ ที ดีกว่านะครับคือก็มันก็จะมาเหมือนไอโคนี่ เอ็น เอฟ ที บาว เอ็น เอฟ ที ไอเอ่อรอบรอบล่าสุดนี้เป็นตัวอะไรอ๋อไอแซลลี่ดาวินชี เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็คือแบบถ้าถ้ามันมาผมก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่าเพราะว่าโอกาสที่จะสุ่มได้มันก็ไม่ใช่ง่ายๆเนาะทุกคนโอเคครับได้เวลาไปรุย พี พี กันดีกว่านะครับซึ่งเราจะเอามูลรุยางไปรุยกันโอเคซึ่งขออนุญาตรับขนนกตรงนี้ก่อน นะครับโอเคเราจะได้ไปสามารถ วี วี พี ได้ทั้งหมดสี่รอบนะโอเคซึ่งตอนนี้ผมอยู่ลีกเพชรสองนะครับมาดูกันว่ามูลยางในเพชรสองจะยังเล่นได้อยู่หรือเปล่าโอเคเปิดมาเจอทีมแรกแมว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 มีตัวกันบินนะครับขออนุญาตไม่เล่นกับตัวกันบินสักนิดหนึ่งแล้วกันซึ่งเอาจริงๆอ่ะบางทีมในบนลีกเนี้ยก็ยังใช้อยู่เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกทุกคนคือทีมนี้ก็ยังใช้มูลยางอยู่นะครับแต่เออคนที่เขาใช้กันก็น่าจะเป็นคนที่เขาอัพ max กันแล้วส่วนผมยังไม่ได้อัพไงผมก็เลยแบบอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้แบบเออหยิบมันมาเล่นบ่อยสักเท่าไหร่นะครับโอเคขออนุญาตหยิบน้องมูนูยางมาเล่นรายการสายพลังธาตุไม้โอเคมูนูยางแทนนาฬิกาปู่ไปเลย <laughs> เออนะครับนี่โอเคเราจะเอามูนูยางไป fight กับเอ่อมูนูยาง hyper max เนี่ยมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับซึ่งก็เป็นเอาจริงๆก็เป็นตัวที่ดีครับ buff วิ่ง buff อมตะอะไรอย่างงี้ buff heal ก็คือแบบมีครบเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับผมนี่ก็ดูนะครับคือแบบเราจะไหวหรือเปล่าฝั่งเขาก็มีนะแต่ผมบอกเลยว่าไม่หวั่นไม่หวั่นขอแค่ทีมที่ไม่มีตัวกันบินแล้วเราให้แซลลี่ผู้ซานต้าของผมทำการยัดเยียดแค่นั้นพอซึ่งเออข้อเสียของมันนะสำหรับผมก็คืออย่างแรกเลยคือตัวมันเก่าอย่างที่รู้กันเลยคือตัวมันเก่าแล้วมันก็หาง่ายนะครับมันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรแล้วก็แร่ของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้แพงอยู่เหมือนกันนะทุกคนโอ้โหใช้แร่เก้าร้อยทุกคนแล้วดูดูโดนเพิ่มแร่ หนึ่งพัน มานี่แทบจะปล่อยตัวไม่ออกเลยครับผมคือแบบแพงเกินนะครับแต่เราถ้าแต่ถ้าหาเกียร์ดีๆมาให้มันใส่เนี่ยก็พอเล่นได้อยู่นะสำหรับมูนูยังโอเคตอนนี้เรากำลังจะยัดเยียดความไม่แพ้แล้วโอเคปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตัวบินเราไปคือแบบให้ภาคพื้นเรายืนค้ำแล้วก็ให้ผู้ซานต้าเราเก็บงานครับผม <laughs> คือแบบมูนมูนยังแต่ก่อนก็เล่นนะผมผมก็เล่นนะอันนี้ก็ต้องบอกเลยแต่พอด้วยความที่เราสุ่มได้ตัวสายพลังตัวสายพลังมันมีเยอะไงทุกคนในเกมเนี้ยแล้วยิ่งมันเป็นตัวฟรีมันยิ่งมีตัวทดแทนเยอะมากครับโคลาโบเป็นตัวแท้งถ้าแสงทัศน์มันเป็นตัวแท้งอะไรเงี้ยพอเราสุ่มได้มาเราก็ปลดออกไปนะก็เป็นตัวที่แบบมันมันก็ดีแต่มันมีตัวที่ดีกว่านะโอเค อืมทีมนี้โอ้โหเก้าดาวเยอะเกินไปขออนุญาตหนีสักนิดนึงละกันไม่กล้าสู้ <laughs> ไม่กล้าสู้นะโอเคขออนุญาตเอาทีมที่ไม่มีตัวการบินไม่เอาตัวนี้มีเอ่อทีมนี้มีการบินอ่าทีมนี้มีมีการบินแต่แค่เลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเราก็ขออนุญาตทำการทักทายไปเลยละกันทีมนี้ไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่แต่ผมจะตบ <laughs> ผมจะตบเอาถ้วยครับผมไปครับผมปึ๊บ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 ก็กดไปแบบรัวๆนี่ก็คือแบบมูนุยังแต่แบบคือบางผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าสรุปแล้วอ่ะไอ้มูนุยังเนี่ยมึงจะ buff หน้าป้อมหรือมึงจะไม่ buff หน้าป้อมเนี่ยบางทีมันก็ buff บางทีมันก็ไม่ buff นะผมก็งงกับมันเหมือนกันขนาดผมใส่เกียร์ออก skill ให้กับมันแล้วนะแต่มันก็ไม่ buff ผมก็งงเหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรคือทีมผมตอนนี้ก็คือแบบตัว buff หน้าป้อมมีเยอะแยะมากมายไม่ต้องห่วงแล้วก็เอาจริงๆคือการที่ buff หน้าป้อมอ่ะมัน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 ดีนะทุกคนเพราะว่ามันมัน buff แล้วมันมันมี buff วิ่งไงทุกคนมันพาให้เพื่อนวิ่งได้อุ้ยมีความ lag เล็กน้อยถึงปานกลางโอเคคือคือคือดาวินชีมันสุดเกินไปไหมอะเกมเนี้ยดาดาวินชีกอบบากิแล้วบากิ reset skill โอเครู้เรื่องว่าทำไมมัน lag นะโอเคโอเคโอเค <laughs> โอ้โอ้ดาวินชีเว้ย <laughs> ดาวินชีกอบบากิบากิ reset skill นี่แหละครับผมคือเอ่ออาจจะทำให้เครื่องของคุณ lag ได้นะเมื่อคุณเล่น Line Ranger แล้วเจอสอง combo นี้เนี่ยโอเคเอ่อขออนุญาตหาทีมต่อไปเลยละกันขอทีมที่แบบเบิ่มเบิ่มสักนิดนึงขอทีมที่แบบเบิ่มเบิ่มสักนิดนึงอืมไม่มี ไม่มีเลยโอ้ยทีมนี้ก็ได้อยู่ครับผมนี่อัศวินม้าขาวเราไม่หวั่นคือผมบอกเลยว่าแซลลี่พูดซานต้าแค่เวลร้อยสี่สิบมันเอาไอ้พูดซานต้าจิ๋วเราไม่ลงเมื่อกี้ผมพูดอะไรแซลลี่หมักลุกอะเออตัวตัวกันบินเนี่ยถ้ามันถ้ามันไม่ max เนี่ยมันเอาไม่ลงครับมันมันจะได้ผลักอยู่แต่มันก็แบบเอาไม่ตายครับผมเราก็น่าจะได้อยู่นี่ทุกคนมูลเอาจริงๆมูนยังก็ตัวตัวดีครับเดี๋ยวผมก็น่าจะรอดูนะครับว่าเออเขาเรียกว่าความสามารถของมูลดุริยางเมื่อทำเป็นร่างเอ่อ เอ็น เอฟ ที แล้วเนี่ยถ้าแสงทัดมืดแล้วเนี่ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวมากน้อยแค่ไหนครับอันนี้ก็ต้องลองดูแต่ผมก็คงไม่ไปเอ่อแย่งแย่งแย่งเขากดซื้อกันละมั้งครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ชอบสักเท่าไหร่นะสำหรับมูนุยางเนี่ยมันก็แบบมันคือแบบมันมันมันไม่ได้เท่มันไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวน่าตกใจน่าหวือหวาอะไรขนาดนั้นสำหรับผมนะสำหรับมูนุยางเนี่ยก็เป็นตัวที่แบบก็ก็อืมมันดูแปลกๆ <laughs> สำหรับผมนะ โอเคขออีกสักทีมหนึ่งละกันทีมนี้เลยละกันนะม็อบเก้าดาวด้วยก็ขออนุญาตทักทายคนดวงดีสองพันยี่สิบเลยละกันไปฮะซึ่งก็รอดูนะครับรอดูแล้วก็เออผมก็จะทำคลิปเหมือนเดิมนะทุกคนก่อนหน้านี้เนี่ยคือผมผมผมก็ทำคลิปเนาะเกี่ยวกับการเออเปิดตามล่ากล่องเอ่อตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยเปิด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 เอ่อคลิปนึงเปิดตามล่าสามสิบกล่องสี่สิบกล่องอะไรประมาณนั้นนะแต่เอ่อเนื่องด้วยเอ่อผมมีผมติดธุระอะไรหลายๆอย่างนะครับไอรอบเอ่อแซลลี่แซลลี่ เอ็น เอฟ ที เนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปนะครับแต่พอเป็นมูลดุยางเนี่ยผมจะกลับมาทำคอนเทนต์นั้นอีกหนึ่งครั้งนะครับก็รอดูได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถเอ่อเขาเรียกว่าไงตามล่าแล้วเปิดได้เอ่อทางหน้าของมูลดุริยางหรือเปล่าถ้าเปิดได้เนี่ยผมก็มีเฮเหมือนกันนะเพราะว่ามันตัวที่หายากเฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมผมรู้สึกว่าผมกำลังจะแพ้ทุกคน ทำให้ผมรู้สึกว่าผมกำลังจะแพ้โอเคขออนุญาตกดพัดเลยละกันเฮ้ยอย่างนี้ลำบากอะเนี่ยอย่างนี้ลำบากโอเคโอเคอย่างนี้แพ้ไหมแพ้ไหมอย่าแพ้อุ้ยซาลิพูซานต้าเราเอาจริง <laughs> ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมดูซาลิพูซานต้าผมปลูกป่าแค่นั้นแหละว่ามันของอุ้ยแล้วเอาแล้วเอาแล้วเออชนะต่อเนื่องยี่สิบกว่าครั้งกว่าครั้งกว่าครั้งของผมกำลังจะจบลงงั้นเลยนี่โอเคเรียบร้อยอย่างนี้น่าจะ น่าจะแพ้ น่าจะแพ้ปะโหดูดิคือเล็มเล็มเกมนี้ผลักแม่นเกินขออนุญาตยอมแพ้เลยละกันนะครับ <laughs> เล็มเกินไปขอขออนุญาตส่องเกียร์เล็มเลยขออนุญาตส่องส่องส่องเกียร์เล็มเลยคือแบบเกียร์เล็มมันจะต้องนี่ไงโอ้โหคือโคตรสุดครับเกียร์โคตรสุดเกียร์โดนแน่นอนธาตุน้ำด้วยโอเค โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการเอ่อเล่น Moon ดุริยางค์คร่าวๆนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถูกทำเป็น เอ็น เอฟ ที แล้วเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าร่าง เอ็น เอฟ ที ของมันเนี่ยจะเก่งจะเฟี้ยวจะโหดแค่ไหนนะทุกคนก็รอดูนะโอเคคลิปนี้มีเท่านี้ผมบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับผม